สวัสดีครับ วันนี้พามาดูถนนคนเดินจังหวัด นครพนมนะครับ คนเยอะ มากๆครับ สมคำเล่าลือครับ ถนนคนเดินของนครพนมนะครับ ของอร่อยเยอะมากนะครับ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ ร้านอาหารของกินก็มีแต่ ของอร่อยๆนะครับ ผมกับภรรยาก็ซื้อเกือบทุกร้านเลยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นภูมะพร้าวหอมนะครับ เราผ่านมาเมื่อกี้เรา จัดไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ ร้านใดคนนั่ง รอเอาของหลายๆร้านนั้นนะครับเป็นตาแซ่บ นี่คือร้านนี้ นี่ น้องๆรอนี่ก็ เป็นตาแซ่บอยู่ครับ ร้านนี้ครับ คนในท้องถิ่นแนะนำครับข้าวเปียกเส้นสลวดนะครับ เจ้านี้ก็คนแนะนำเยอะนะครับ อร่อยครับทานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แม่บ้านครับนั่งเม้ามอยกับ พี่เจ้าของร้านต้นไม้ครับ ทำงานที่ ท้องถิ่นเช่นกันครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับผมก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาที่ถนนคนเดิน นครพนมนะครับ เพราะว่าตั้งใจที่จะมากับปู่นะครับ ก็เลยเราเลยพักหนึ่งคืนนะครับ บรรยากาศ2 ทุ่มนะครับ อากาศดีมากๆเลยนะครับ ครับเราเดินมา ถึงพ่อปู่สัตตนาคราชแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาสักการะพ่อปู่นะครับ ทีนี้เราเดินออกมาจากถนนคนเดินนะครับ เราก็มาถึงลานของพ่อปู่นะครับ นี่บรรยากาศตอน ค่ำนะครับ2 ทุ่มแล้วนะครับ บรรยากาศถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ลมวอยๆนะครับภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ ลมวอยๆนะครับผู้สาวถาผู้บ่าวนะครับ ก็เชิญชวนครับมาไหว้พ่อปู่ได้ที่ จังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงที่หน้าลานพ่อปู่เลยนะครับ คลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ